อาหารสีเขียว
ทวีส Popping candy
ชดา โอ้ยเปรี้ยว
คนแพ้ได้บรอกโคลีปากกระเป๋ากระยิงชื่อ
ปากกระเป๋ากระยิงชื่อเธอออกค้อนตลอดเลย ตลอดเลย อร่อยไหม
อร่อยมาก
หืม
ผ้าขนหนูกินได้ อร่อยมากๆเลย รสชาเขียว
เหลืออยู่นะ อร่อยมาก
ฉันลืมตาไม่ขึ้น
ผ้าขนหนูขาด แตงกวา
พริก
คนชนะได้เลือกปากกระเป๋ากระยิงฉุบ
ปากกระเป๋ากระยิ่งชืบ โอ้เหม็นจัง
สบู่ ช็อกโกแลต มันคือรสแอปเปิ้ล ฟองกินได้ ว้าว สุดยอดไปเลยล่ะ
อืม
ไอศครีมเยลลี่ คนชนะได้เลือกปากกระเป๋ากระยิงฉุบ
ปากกระเป๋ายิ่งฉุบ
ค้อนกรรไกร
อร่อยจัง
โอ้ยเปรี้ยวเกินไป หยุดนะ
오!
เปรี้ยวนิดหน่อย บรอกโคลี องุ่นเขียว ถ้าใส่สีเขียวก็จะได้องุ่นเขียว โอ้สีฟ้าล่ะ เย้ สีเขียว ชโย โอ้แปลกจังเลยแฮะ ขนมมอนสเตอร์ เล็บนิ้วหายไปไหน
바이바이.